เต้ขอทนายเดชาต่างคนต่างทำหน้าที่ลั่นลูกผู้ชายคุยกันจบแต่ถ้าหน้าตัวเมียคุยกันไม่จบวันนี้ สามสิบ พฤษภาคม หกห้า ที่รัฐสภานายมงคลกิตติ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลย์กล่าวถึงกรณีที่ทนายเดชานำคลิปเสียงที่มีพฤติกรรมข่มขู่ไม่ให้วิพากษ์วิจารณ์คดีแตงโมระหว่างคุยกันทางโทรศัพท์และจะเตรียมยื่นสอบจริยธรรมนักการเมืองด้วยว่าเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างคนสองคนพูดคุยกันยืนยันส่วนตัวยังไม่เคยใช้ความรุนแรงเราทั้งสองคนรู้จักกันที่ผ่านมาเขาก็หมิ่นประมาทตนหลายรอบถือว่าเป็นคนรู้จักกันซึ่งก็ต้องพูดกันดีๆและต้องเตือนกันเพราะถ้าเราไปดำเนินคดีก็ผิดใจกันหรือแม้กระทั่งไปร้องสอบมารยาททางทนายความก็เหมือนกับการไปทำลายอาชีพเขาฉะนั้นถ้าเป็นคนอื่นตนจะไม่เกรงใจนี่เป็นการเตือนกันระหว่างบุคคลสองคนที่พูดคุยกันผ่านทางโทรศัพท์หากใครนำออกไปเผยแพร่ก็จะมีความผิดตามกฎหมายอาญาเพราะการนำข้อมูลที่สองคนพูดคุยกันไปเปิดเผยต้องได้รับการอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนเมื่อถามว่าหมายความว่าจะเตรียมฟ้องกับทนายเดชาหรือไม่นายมงคลกิตติ์กล่าวว่าถ้าทนายเดชาฟ้องตนตนก็ต้องรักษาสิทธิตามกฎหมายแต่อย่าลืมว่าที่ผ่านมามีคำพิพากษาศาลฎีกาว่าการนำข้อมูลทางโทรศัพท์เอาไปฟ้องนั้นไม่สามารถฟ้องได้เพราะเป็นหลักฐานที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเมื่อถามถึงกรณีที่ทนายเดชาจะยื่นตรวจสอบจริยธรรมนักการเมืองต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรนายมงคลกิตติ์กล่าวว่าก็ให้เขายื่นร้องเรียนไปเหมือนกับกรณีที่นายศิระเจนจาคะอดีตสสกทมพรรคพลังประชารัฐยื่นร้องเรียนตนก่อนหน้านี้ทั้งนี้เชื่อว่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะเป็นการพูดคุยกันของคนสองคนต้องถามว่าที่ผ่านมาเขาขู่สสกี่ครั้งลูกผู้ชายเขาคุยกันก็จบแต่ถ้าเป็นหน้าตัวเมียก็คุยกันไม่จบผมไม่อยากคุยอะไรเยอะดังนั้นขอให้ต่างคนต่างทำหน้าที่เมื่อแม่แตงโมมาร้องขอให้พรรคไทยศรีวิไลย์ดูแลเราก็ต้องดูแลอย่างเต็มที่ตามนโยบายของพรรคและให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนายมงคลกิตติ์กล่าว ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ